สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เพื่อนๆนะคะ ผู้ที่ติดตามช่องของเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าค่ะ มื้อนี้มานั่งเว้านั่งจ๋านั่งคุยกันเนาะนะคะเนาะ มานะคะ คุยกับเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนั่นแหละนะคะ ที่ทำช่อง YouTube อยู่ตอนนี้นะ ขณะนี้เวลานี้นะคะ เพื่อนๆเป็นบ่นะคะ ยอดวิว ยอดติดตามนะคะ ยอดซับมันลดลง เป็นเนาะค่ะเนาะ เป็นทุกผู้ทุกคนเลยค่ะ เจ๊ฟ้าก็เป็นคือกันนะคะ ผู้ติดตามก็ลด แต่ว่าลดไม่เยอะ ลดเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ เป็นนะคะ เป็นหลายค่ะ หลายท่านนะคะ บ่นกันเลยนะคะ บางท่านนี้ก็เห็นเบอร์โทรเรานะคะ ก็ทักมาถามแบบนี้นะคะ ก็เป็นบ่นะคะ ยอดวิวเป็นบ่เจ๊ฟ้านะคะ ก็เคยติดตามให้กำลังใจกันแบบนี้นะ ก็จะสอบถามมานะคะ เป็นค่ะ เป็นเลยค่ะ ตอนนี้เนื่องจากว่านะคะ ทาง YouTube เนี่ยนะคะ เขาเปลี่ยนกฎใหม่แล้วนะคะ เขาเปลี่ยนกฎใหม่แล้วนะคะ เขาจะจัดการกับบัญชีนะคะ ผู้ที่ทำช่อง YouTube เนี่ยนะคะ ใช้ช่อง YouTube แต่ว่าไม่มีการเคลื่อนไหวอะไร ไม่ได้นะคะ ใช้แล้วช่องนี้ แต่เขามาติดตามเรา เขามาติดตามเจ๊ฟ้าแบบนี้ หรือว่านะคะ คนคนนั้นเขาไปติดตามช่องของเพื่อนๆนะคะ แต่ทีนี้ YouTube เขาก็เลยตรวจสอบ เขาก็เลยดูว่าค่ะ คนคนนี้เขามีการเคลื่อนไหวอะไรไหม หรือว่าจังใดแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่ามาก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรนี้นะคะ เขาก็จะลบออกจาก YouTube ไปนะคะ ถ้าจะออกจากทางระบบของ YouTube ไปนะคะเนาะ เพราะว่าช่องนี้สร้างมาแล้ว แต่ว่าบางครั้งนี่ผู้ที่สร้างเขาก็ลืมอีเมลพร้อมนะคะ ลืม Gmail ลืมรหัส ลืมอีหยังกะสร้างช่องใหม่ไปเรื่อยๆแบบนี้ แต่เขาคนคนนั้นเขามากดติดตามอยู่นะคะ เสริมให้ว่ามากดติดตามเจ๊ฟ้าอยู่นะคะ แต่พอดีมา YouTube เขามาตรวจสอบดูแล้ว เออ คนคนนี้เขาไม่ได้ใช้ช่องนี้แล้วแบบนี้นะคะ เขาก็จะนะคะจัดการลบออกไปจากทางระบบของ YouTube แบบนี้นะคะ เจ๊ฟ้าก็เป็นค่ะ เป็นลดเช่นกัน แต่ว่าลดไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเฮ็ดจังใดล่ะนะคะ เราจะนะคะทำให้ยอดผู้ติดตามของเราไม่ลดเยอะ ทำยังไงเราจะให้ยอดผู้ติดตามของเรากลับเข้ามาเท่าเดิม มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป บ่แม่นว่านะคะ อยากให้มื้อนี้คือยอดลดลงไป 10 คนแบบนี้นะคะ ต้องมื้อนี้ให้ได้ผู้ติดตามกลับเข้ามาให้มันได้ 10 คนแบบนี้ บ่แม่นได้ บ่แม่นแน่นอนนะคะ มันไม่ใช่ง่ายนะคะ มันไม่ใช่ง่ายที่ใครๆคนหนึ่งที่เขาจะมาติดตามเรานะคะ เขาจะดูเราก่อนนะ ว่าเรานะคะทำอะไร นะคะ บ่แม่นว่าเขามาปุ๊บเขาก็มาติดตาม มากดติดตามเฮาเลย บ่แม่นนะคะ เขาก็ต้องดูความเคลื่อนไหวของเราด้วย ความถนัดของเรา เราทำอะไร อย่างเช่นเจ๊ฟ้านะคะ ถนัดแบบว่ารีวิวเรื่องอาหาร รีวิวเรื่องท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ ก็คนคนนั้นเขาจะต้องชอบในการท่องเที่ยวนะคะ จะให้คนที่เขาแข่งรถแบบเนี้ยเขามาติดตามเฮามันก็บ่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเนาะ ก็มีอะไรนะคะที่จะช่วยๆ แบ่งปันกันกับเพื่อนๆ ของเราก็คือ หนึ่ง ขยันทำคลิปนะคะ ลงนะคะ คลิปนะคะ ลงบ่อยๆ นะคะ หาแนวดีๆ นะคะ แนวแปลกๆ นะคะ อีหยังที่แบบว่าอาจจะเอามาเป็นการที่ว่าจูงใจเพื่อนๆ เข้ามาติดตามเรานะคะ ให้มันมีสาระแบบนี้นะคะ ก็ทำอะไรที่ว่าไม่ต้องเปลืองงบประมาณนะคะ บ่ต้องลงทุนหลายนะ แต่ว่าดูแล้วสามารถว่าเพื่อนๆ นี้อาจจะดูเราให้จบแบบนี้นะคะ จบคลิปวิดีโอนะคะ ก็พยายามทำคลิปให้สม่ำเสมอนะคะ เรียกร้องนะคะ ยอดวิวให้ได้กลับมาเหมือนเดิมนะคะ จากที่เคยลดลงไป 10 คน ก็ขอให้นะคะ ยอดวิวเพิ่มขึ้นมา ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ให้นะคะ ให้เข้ามาเยอะๆ นะคะ สำหรับผู้ที่นะคะกำลังทำช่อง YouTube อยู่นะคะ ยังไม่ครบ 1,000 ผู้ติดตาม ยังไม่ครบ 4,000 ชั่วโมงแบบนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ นะคะ แล้วก็อย่าท้อนะคะ บ่แม่นว่าทำวันนี้อีกเป็นเดือนค่อยมาทำอีกมันก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเนาะ นะคะ เพื่อนๆ คนไหนนะคะที่นะคะกำลังท้อแท้อยู่ตอนนี้นะ เห็นยอดวิวมันลงไป ยอดผู้ติดตามลดลงไปแบบนี้ อย่าเพิ่งไปน้อยใจนะคะ ก็นะคะ ทำของเราทำทุกวันนะคะ ลงทุกวันแบบนี้ ลงให้มันสม่ำเสมอแบบนี้นะคะ ก็เวลาเราไปติดตามเพื่อนๆ นะคะ เราก็ดูว่านะคะ เพื่อนๆ คนนั้นเขามีแนวทางเหมือนกับเราไหมนะคะ มันจะไปกันได้ไหม อะไรนี้แบบนี้นะคะ อันนี้เนาะค่ะเนาะ มาสรรหาเว้าให้กันฟังนะคะ ผู้ใดนะคะที่ติดตามอยู่ตอนนี้ กำลังเบิ่งของเจ๊ฟ้าอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ เห็นว่ากระไดเจ๊ฟ้าก็สิพยายามลงคลิปอยู่คู่มื้อให้นะคะ ผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์เจ๊ฟ้านะคะ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะกลับไปหาท่านเด้อจ้าเด้อนะคะ ใจเย็นๆ เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดที่ว่าบ่ทันได้เห็นเจ๊ฟ้าไปคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ผู้ที่เฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ๆ ที่กำลังเข้ามาติดตามนะคะ บ่แม่นว่าเข้ามาติดตามเจ๊ฟ้าชั่วโมงนี้เจ๊ฟ้าจะกลับไปเลย บ่แม่นเด้อค่ะนะคะ เดี๋ยวมันจะมีสเต็ปสเต็ปของเราอยู่ เดี๋ยวเราจะกลับไป รับรองว่าทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ที่เข้ามาติดตามกับช่องของเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเจ๊ฟ้าจะกลับไปหาท่านอย่างแน่นอน แต่ว่ารอนะคะรอจังหวะแล้วก็โอกาสเดี๋ยวเราจะกลับไปนะคะเพราะว่าเราต้องทำตามกฎนะคะของทาง YouTube ด้วยนะคะเพราะว่าผู้ที่ทำช่องใหม่ๆนี่บางท่านนี่อาจจะไม่ได้ศึกษานะคะช่องทางของ YouTube ว่าเขามีระบบอะไรบ้างนะคะเราต้องดูครูบาอาจารย์ทุกท่านที่เพิ่นเป็นนะคะยูทูบเบอร์นะที่เพิ่นนะคะทำมาก่อนเราเนี่ยเขาจะแนะนำเราเราก็ดูของเขานะแล้วเราก็เอามาปรับนะ ปรับแนวทางของเรานะคะทำตามอาจารย์แต่ละท่านที่เขาบอกนั่นแหละนะคะแล้วเราจะประสบผลสำเร็จเองนะคะขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปของเจ๊ฟ้าที่เข้ามากดติดตามให้กับเจ๊ฟ้ากดกระดิ่งให้กับเจ๊ฟ้านะคะถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็มีสาระดีๆก็นะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับเจ๊ฟ้าด้วยนะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะใครที่ยอดวิวลดลงยอดผู้ติดตามลดลงอย่าเพิ่งท้อนะคะอย่าเพิ่งท้อเจ๊ฟ้าเป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะก็แนะนำว่าหนึ่งนะคะก็หนึ่งนะคะอย่าลืมนะคะทำคลิปลงให้สม่ำเสมอนะคะ เรียกร้องให้ผู้ติดตามกลับมาเหมือนเดิมนะคะอย่าให้คลิปวิดีโอเราหายไปนะคะถ้าหายไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผู้ติดตามก็หายไปเหมือนกันนะ <laughs> อีหลีเดอร์นี่เดอร์สิบอกให้จริงๆนะคะจะบอกให้เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ๆมาดูช่องใหม่ๆนะคะช่องเราใหม่ๆช่องคนอื่นหรือว่าช่องเพื่อนๆของใครก็แล้วแต่นะคะแนวทางในการที่จะไปคอมเมนต์เขาอย่าไป ใช้คำว่านะคะฝากช่องด้วยนะกดมาแล้วกดกลับอะไรนี้นะคะกดติดตามแล้วนะอย่าไปเขียนแบบนั้นนะคะมันไม่ดีนะคะมันผิดกฎเพิ่นเด้อค่ะเด้อนะคะอย่างน้อยไปดูวิดีโอเขาก็อย่างน้อย3นาทีขึ้นไปค่อยกดไลค์ค่อยคอมเมนต์นะก็ให้คอมเมนต์ตรงที่วิดีโอให้มันตรงกับวิดีโอที่เขาลงด้วยนะคะเพื่อว่าอะไรเพื่อว่าหนึ่งนะคะนะป้องกันเพื่อว่าไม่ให้ช่องของเพื่อนๆของเราไม่ถูกสแปมด้วยนะคะอย่าไปคอมเมนต์ที่แบบว่ามันไม่สุภาพนะคะสำหรับหลายๆท่านที่นะคะกำลังลงทำช่อง YouTube ใหม่ๆนะคะก็ในการคอมเมนต์นี่ก็สำคัญมากเลยนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่เราจะคอมเมนต์เขาฝากไว้ด้วยตรงนี้นะคะให้ดูว่าคลิปของเขาเขาทำอะไรนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะเด้อนะคะอย่าน้อยใจนะคะในเมื่อที่ว่าผู้ติดตามลดลงอย่าเพิ่งน้อยใจนะคะเราเป็นกำลังใจให้ตอนนี้ทุกช่องนะทุกช่องของยูที่ทำ YouTube นี้เป็นทุกคนเลยนะคะเป็นทุกคนเลยเนื่องจากว่าเราเป็นที่ระบบของทาง YouTube นะคะเขาตรวจสอบนะคะดูว่าคนไหนที่มีบัญชีของ YouTube อยู่แต่ มีช่อง YouTube อยู่แต่ไม่ได้เคลื่อนไหว ไม่ได้ทำอะไรนี้ เขาก็จะจัดการออกไปจากระบบแบบนี้นะคะ บางทีท่านนั้นเขาจะดูคลิปท่านอยู่ เขาจะมากดติดตามท่านไว้ แต่เขาไปใช้อีกช่องหนึ่งแบบนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้ อย่าลืมกดติดตามให้กับเจ๊ฟ้าด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้กับเจ๊ฟ้าด้วยนะคะ กด Subscribe ให้กับเจ๊ฟ้าด้วยนะคะ ขอกำลังใจทุกๆ ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ